สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เพจที่นี่อ่างทองจะพาคุณผู้ชมได้มาพบกับแหล่งท่องเที่ยว unseen ของอ่างทองและอีกสถานที่หนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในเขตของอำเภอเมืองอ่างทองนี่เองครับกับโบราณสถานต้นไทรปรกโบสถ์อายุมากกว่า 300 ปีณ วัดตะเคียนตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองครับนักประวัติศาสตร์จังหวัดอ่างทองนะครับได้เคยเข้ามาสำรวจจากหลักฐานในพื้นที่ก็พอสรุปได้ว่าวัดตะเคียนมีพื้นที่ประมาณ 15 ไร่ อยู่ติดกับคลองที่มีชื่อว่าคลองลำตะเคียน ซึ่งเป็นคลองทางน้ำที่สำคัญเชื่อมระหว่างแม่น้ำประคำทองและคลองบางแก้ว แม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดอ่างทองในสมัยก่อน โบราณสถานที่สำคัญนะครับคือพระอุโบสถช่วงสมัยอยุธยาตอนกลางและตอนปลายอายุมากกว่า 300 ปี และยังคงอยู่ได้เพราะความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่รากของต้นไทรยึดเกาะกำแพงบริเวณด้านหลังของพระอุโบสถแห่งนี้ครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะมาเยี่ยมชม unseen ของจังหวัดอ่างทองแห่งนี้กันได้ ที่วัดตะเคียนตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทองกันได้เลยนะครับ